ลมแรงเนาะขาว พาน้องๆมาเล่นข้างบ้านค่ะ ด้านหลังบ้านจะเป็นภูเขานะคะ นี่ก็เป็นนี่น้องกำลังเดินเล่นเป็นภูเขาข้างบนนี้ ที่แม่ปลูกยางไว้นะคะ เจ้าขาวขึ้นไปบนนั้นละ โอ้ยลมแรงอะ นู่นน้องไก่อยู่ตรงนู้นลูก น้องไก่สุดหล่อ ตรงนี้จะเป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ ไก่สุดหล่ออยู่ตรงนู้นลูก น้องสี สงสัยอะไรลูก อะไรคะลูก เจ้าขาวนอนตรงนั้นแหละ นี่ก็ต้นทุเรียนค่ะ ต้นทุเรียนเริ่มสูงแล้วอ้า เจ้าขาววิ่งมาแล้ว ถ่ายไม่ทันแล้ว นี่ก็ต้นหมาก ต้นหมากมีหลายต้น มีแต่ต้นหมากค่ะที่บ้าน ปลูกต้นหมากไว้เยอะเลย สนุกใหญ่เลยเจ้าขาว เจ้าขาวนี่แสบกว่าเพื่อน ชอบแกล้งเจ้าสี เจ้าสีน้องชอบนอน อะไรคะลูก พามาเดินเล่นแล้วยังจะอยากจะหลับอีกเหรอลูก คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ